ฝรั่งวัยหลงลืม วันนี้เราไปทำงานทุกคน เราไม่ได้คิดว่าแกจะเอ็กซ่าไปหาหมอ แกไปหาหมอนะคะ แกไม่พอใจเรื่องที่บริษัทประกัน มีจดหมายมาให้แกโอนเงินคืนเขา เพราะว่าแกได้กินยาเกินไป1 เดือน คราวนี้แกก็ไปบอกหมอว่าแกไม่ได้กินเกินเลย แกกินยาตรงทุกวัน คนที่กินแกสงสัยว่าจะกินยาแกก็คือเมียแก แกไปขอหมอว่าให้หมอเซ็นเอกสารไปที่บริษัทประกันได้ไหมว่าขอเปลี่ยนคนจัดยา อ้าว ดิฉันเป็นบุคคลที่ไม่น่าไว้วางใจปานนั้นประมาณนี้ หมอเขาก็คือหมอเข้าใจนะคะ เพราะว่าเราอะไปหาหมอประจำ แล้วก็เวลาเราไปหาหมอหมอก็จะถามถึงอาการแกประจำ ก็รู้อยู่ว่าแกจะเป็นคนไม่ยอมรับความจริงประมาณนี้ หมอเขาก็เลยบอกว่าเอางี้ละกัน เธอให้อภัยเขาไปก่อนครั้งนี้ ถ้าเกิดว่าครั้งหน้าเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวฉันจะเซ็นเอกสารให้เธอไปหาบริษัทประกันให้เปลี่ยนคนจัดยา แต่ตอนนี้เธอให้อภัยเขา ให้เขาจัดไปก่อน แล้วก็เธอก็โอนเงินค่ายาไปก่อน เพราะยังไงยังไงเขาก็เป็นเมียเธอ เดี๋ยวเขาจะเสียใจนะ หมอก็ปลอบใจดีนะ แต่นี่ดิฉันกลับมาถึงบ้าน แกไปโอนเงินไปธนาคารไปโอนเงินให้บริษัทประกันเรียบร้อย แกก็มาบอกดิฉันว่า ฉันน่ะเข้าใจนะว่าเธอขโมยยาฉันกิน แต่ฉันจะไม่โกรธเธอ ให้เธอเอาเงินมาคืนฉัน ฉันต้องจ่ายไป 33 ยูโร เธอเอาเงินมาคืนฉัน ฉันจะไม่ว่าเธอเลย แล้วก็ถ้าเกิดขึ้นอีกครั้ง ฉันไปแจ้งหมอแล้วว่าฉันจะขอเปลี่ยนคนจัดยา ซึ่งเธอต้องเข้าใจฉันนะ ฉันไม่ใช่ว่าจะกลั่นแกล้งเธอนะ แต่ที่ฉันทำไปอ่ะเพราะความจำเป็น อ้าวทุกคนขาดิฉันขโมย